สวัสดีครับ ผมพี่เหน่งอินดีม รหัสสมาชิก 660042986 ครับ ชื่อจริงก็คือเติมพงษ์วยวัฒน์นะครับ ผมเป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับ ฟังสำเนียง บางคนก็เดาออกได้เลยว่าเป็นคนใต้นะครับผมสำเนียงเป็นใต้ พยายามพูดกลางเท่าไหร่มันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับผมแต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการทำธุรกิจอินดีมนะครับ เพราะคนภาคไหนก็ทำอินดีมได้ ชนชาติไหนก็ทำได้นะครับผมบริษัทอินดีมนี่รับหมดนะครับผมสามารถทำธุรกิจได้เลย ครับผมวันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับรายได้ของบริษัทอินดีมนะบริษัทอินดีมนี่ มีช่องทางรับรายได้อยู่7ช่องทางใหญ่ๆนะแต่วันนี้จะมาคุย1ช่องทางก็คือรายได้ cycle หรือรายได้การจับคู่นะครับผม บริษัทอินดีมเนี่ยเขามีไซส์รับธุรกิจอยู่4ไซส์หลักๆนะครับก็มีไซส์ XS แล้วก็ไซส์ S แล้วก็ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะครับผม ส่วนไซส์ที่นิยมก็คือตั้งแต่ไซส์ S นะครับเพราะว่า สามารถรับรายได้ถึง 5,200 บาทต่อวันเลยนะครับ ไซส์ S นี่ มีคะแนนในตัวเขาก็คือ500คะแนน ไซส์ M ก็มีคะแนนอยู่ที่ 1,500 คะแนนส่วนไซส์ L มีคะแนน อยู่ที่ 5,000 คะแนนนะครับ ก็คือเป็นไซส์สูงสุดก็มีคะแนนเยอะนะครับ วันนี้ก็คือจะถ้าสมมุติว่าเราเป็นไซส์ S นะครับคะแนนข้างซ้ายเกิดขึ้น500คะแนนข้างขวาเกิดขึ้น500คะแนน วันนั้นเราได้1 cycle เลยนะครับ1 cycle เราจะได้400บาทแล้ววันนั้นนะครับ ไซส์ S นี่รับรายได้สูงสุดอยู่ที่ 5,200 บาทต่อวันเลยนะครับ ก็คุณดูว่ามีกี่ cycle นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องไซส์ L ดีกว่าเพราะว่าไซส์ L เป็นไซส์ที่รับรายได้สูงสุดแล้วก็เป็นไซส์ที่ทำง่ายรับรายได้ก็สามารถที่จะไปปลดหนี้ได้เลย ไซส์ L นี่มีคะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนน ถ้าเรามี L ซ้าย L ขวาข้างละ ข้างนี้ 5,000 คะแนนข้างนี้ 5,000 คะแนนวันตัวเราเป็น L วันนั้นเรารับรายได้ได้เลย 4,000 บาทนะครับ เพราะว่า 5,000 คะแนนก็เป็น10 cycle นะครับ10 cycle วันนั้นเราก็รับ 4,000 เลย เดือนหนึ่งก็ 1,200,000 เลยนะครับผมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับรายได้ cycle ที่เกิดขึ้น จะหางานอะไรที่ รับรายได้ขนาดนี้ได้นะครับก็ คงจะหายากแล้วครับแล้วก็การเข้ามาทำธุรกิจก็ไม่ได้ยากรายได้ นี่เป็นรายได้ข้อแรกที่ผมจะมาบอกแค่นั้นนะครับก็คือรายได้ cycle ก็ จำง่ายๆก็คือ 500 คะแนนขวา 500 คะแนนซ้าย เท่ากับ1 cycle 400 บาท ถ้าเมื่อไหร่เราเป็นไซส์ L มาทบทวนอีกครั้งก็คือไซส์ L 5,000 คะแนนซ้าย 5,000 คะแนนขวา ตัวเราเป็น L วันนั้นเรารับแล้ว 4,000 บาทนะครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ธุรกิจอินดีมอย่าให้ยาก จำง่ายๆทำได้เลยครับผม แล้วก็การจ่ายรายได้ก็จ่ายง่ายนะครับ เพราะว่า เขาคำนวณจันทร์ถึงวันอาทิตย์ จ่ายในวันศุกร์ถัดไป รับเงินเร็วสามารถที่จะไปปลดหนี้ได้เลยนะครับ ก็ชวนเพื่อนๆ หรือคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ เข้ามาศึกษาและทำ ร่วมกับธุรกิจนะครับ สามารถปลดหนี้ได้เร็วนะครับผมก็แชร์วันนี้ออกมาแนะนำรายได้ไซเคิลให้ได้รู้จักประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ